อ่าสวัสดีครับเด็กๆ เราก็จะมาพูดถึงตัว part ที่สองนะครับ ก็คือต่อกันเลยเนาะนะครับ เราก็ต้องพูดพูดเอ่อสิ่งที่อาจารย์คิมจะมาพูดต่อไปเนี้ยมันคือหลักการนะครับ เกี่ยวกับรายการค้าที่เราจำเป็นจะต้องแปลงค่านะครับ แล้วรายการค้าต่างๆ เหล่านี้มันอยู่ในสกุลเงินตราต่างประเทศนะครับนะฮะเราจะแปลงค่าอย่างไร แต่ก่อนอื่นแล้วเนี่ยก่อนที่จะไปเรียนรู้เรื่องการแปลงค่าเนี่ยเราควรจะมารู้จักประเภทก่อน นะครับว่าประเภทของรายการค้าเงินตราต่างประเทศเนี่ยมันมีกี่กลุ่มมันมียังไงบ้างนะครับ จริงๆแล้วมันประกอบด้วย สาม กลุ่มนะครับ เรามาดูกลุ่มแรกกันก่อนคือกลุ่มของรายการที่เรียกว่า monetary item นะรายการที่เป็นตัวเงิน monetary นี่คือรายการทางเกี่ยวกับการเงินตัวเงินนะฮะทางเศรษฐศาสตร์ชอบใช้คำว่า monetary นะครับรายการที่เป็นตัวเงินหมายความว่าเกิดเรามีพวกเนี้ยเงินสด ที่เป็นเงินเงินสดที่อยู่ใน สกุลดอลลาร์อย่างเงี้ยลูกหนี้เจ้าหนี้หุ้นกู้อย่างเงี้ยนะเขาบอกว่าเงินสดลูกหนี้เจ้าหนี้หุ้นกู้นะครับเงินหรือสินทรัพย์และหนี้สินนะครับที่กำหนดไว้อย่างแน่นอนคำว่าที่กำหนดไว้อย่างแน่นอนก็คือถ้ามันเป็นสินทรัพย์เนี่ยคือเราจะได้รับชำระอย่างแน่นอน อย่างเช่นเรามีลูกหนี้ที่เป็นสกุลเงินตราต่างประเทศอย่างเงี้ยเราก็จะได้รับชำระอย่างแน่นอนใช่ไหมครับดังนั้นถ้าเราได้รับชำระอย่างแน่นอนเนี่ยนะครับเราจะถือว่าเขาเป็นรายการที่เป็นตัวเงิน นะหรือเจ้าหนี้สมมติอาจารย์มีเจ้าหนี้ที่เป็นสกุลเงินตราต่างประเทศเงี้ยอาจารย์ก็จะต้องชำระอย่างแน่นอนเช่นเดียวกัน ดังนั้นถ้าเกิดว่ามันเป็นสินทรัพย์หรือหนี้สินที่มีจำนวนเงินกำหนดไว้อย่างแน่นอน คือเราต้องจ่ายตามนั้นหรือได้รับตามนั้นเนี่ยเราจะเรียกเขาเหล่านั้นว่าเป็นรายการที่เป็นตัวเงิน monetary item นี่คือประเภทที่หนึ่งก่อน นะครับ เพราะทำไมเด็กๆต้องเรียนรู้ประเภทรู้ไหม เพราะเวลาเราเห็นรายการค้าเนี่ยเราจำเป็นจะต้องไปดูซิว่ารายการค้าตัวนี้มันอยู่ในประเภทไหนเป็น monetary non monetary หรืออย่างไร จะได้คูณกับอัตราแลกเปลี่ยนให้ถูกต้องนะครับ เรามาดู หนึ่งจุดสอง นิดนึงเขาบอกว่า หรือหนี้สินที่อาจจะได้รับหรือจะต้องจ่ายเป็นจำนวนเงินที่กำหนดไว้อย่างแน่นอน อย่างเช่นเงินปันผลค้างจ่ายที่บริษัทในต่างประเทศเขาจะประกาศจ่ายเราอย่างเงี้ยนะครับ เราก็ถือว่าเป็นรายการที่จะได้รับชำระอย่างแน่นอนนะครับ หรือเราจะต้องไปจ่ายในต่างประเทศอะไรเงี้ยนะครับ ก็ต้องดูว่ามันอยู่ฝั่งไหนขาไหน ดังนั้นกลุ่มแรกที่เราต้องเรียนรู้กันก็คือรายการที่เป็นตัวเงิน หรือเรียกว่า monetary item มี keyword คือเราจะได้รับ หรือเราจะต้องจ่ายชำระด้วยจำนวนเงินที่แน่นอนนะครับ ต่อไปในส่วนที่ สอง ก็คือพวก non monetary item นะครับ non monetary item เนี่ยนะครับ ตัว non monetary item เนี่ยก็คือตัวรายการสินทรัพย์ หรือหนี้สินนั่นเองแหละ แต่ไม่ได้กำหนดที่จะต้องจ่ายไว้อย่างแน่นอนนะครับ เออ ที่มันไม่แน่นอนว่าต้องจ่ายตามเนี้ย อย่างเช่น เงินลงทุน อ่าเงินลงทุนที่แสดงด้วยราคาทุนเนี้ยถ้าเป็นพวกเป็นเงินลงทุนที่ใช้ได้ราคาทุนที่เราบันทึกเอาไว้เนี่ยเราก็ตอบไม่ได้ว่าเราจะได้คืนตามนี้หรือเปล่าใช่ไหมครับเออดังนั้นมันไม่ใช่พวกเงินลงทุนที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ไงถ้าตลาดหลักทรัพย์มันค่อนข้างแน่นอนมันมีราคาตลาดแล้วนะครับสินค้าคงเหลือที่แสดงด้วยราคาทุนอันนี้ก็เป็นตัวประเด็นถูกไหมครับสินค้าคงเหลือเนี่ยนะครับถ้ามันมีความเสี่ยงไงที่เราอาจจะไม่ได้รับเงินคืนตามนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ถือว่าเป็นรายการที่ไม่เป็นตัวเงินนะครับกลุ่มนี้นะครับต่อไปอันที่สามครับค่าใช้จ่ายล่วงหน้าตรงนี้ก็ไม่ใช่แน่นอนเนาะที่ดินอาคารอุปกรณ์แสดงในราคาทุนเพราะว่าอะไรครับเนี่ยมันเป็นสินทรัพย์ระยะยาวเนาะสามตัวนี้เนี่ยบางทีแล้วในอนาคตเนี่ยถ้าเกิดเราขายออกไปเราอาจจะได้เงินน้อยกว่าหรือมากกว่าก็ได้นะดังนั้นมันไม่แน่นอนอะว่าจะได้เงินตามที่เราบันทึกเอาไว้นะครับรวมทั้งกลุ่มสุดท้ายก็คือ intangible assets นะครับก็คือกลุ่มสินทรัพย์ที่ไม่มีตัวตนนะฮะกลุ่มนี้ก็ไม่แน่นอนอีกเช่นเดียวกันนะครับ รายการต่อไปครับรายการทางด้านหนี้สินและส่วนของเจ้าของนะครับก็คือรายการรายได้รับล่วงหน้าก็ไม่แน่นอนนะครับต่อไปเราไปดูอีกตัวหนึ่งครับอาจารย์คิมลบไปเรื่อยๆเนาะรายการในงบกำไรขาดทุนนะครับอันนี้ถือเป็นกลุ่มที่สามก็ได้นะครับพวกต้นทุนขายต้นทุนขายเนี่ยมันเป็นรายการที่ไม่แน่นอนเช่นเดียวกันเพราะอะไรครับสินค้ามันถูกตีไว้ด้วยราคาทุนดังนั้นต้นทุนขายก็ไม่แน่นอนว่าจะเป็นตามจำนวนนั้นค่าเสื่อมราคาของ อาคารและอุปกรณ์ก็เช่นเดียวกันเพราะตัวอาคารกับอุปกรณ์เนี่ยไม่แน่นอนอยู่แล้วดังนั้นค่าเสื่อมที่คิดก็ไม่แน่นอนเช่นเดียวกันนะครับค่าตัดจำหน่ายของสินทรัพย์ไม่มีตัวตนก็ถือว่าเป็นรายการที่เรียกว่า non monetary item ดังนั้นเด็กๆเนี่ยให้จัดกลุ่มใหญ่ๆไว้สองกลุ่มก็ได้ก็คือกลุ่มที่เป็น monetary item กับ non monetary item ก็คือรายการที่เป็นตัวเงินกับรายการที่ไม่เป็นตัวเงินนะครับรายการที่เป็นตัวเงินกับไม่เป็นตัวเงินเนี่ยมันต่างกันตรงที่ว่าถ้ารายการนั้นเนี่ยมีจำนวนเงินที่จะได้รับหรือจะต้องจ่ายจริงๆตามนั้นจะถือว่าเป็นรายการที่เป็นตัวเงิน แต่ถ้าไม่ใช่ก็คือไม่เป็นตัวเงินนะครับอืม อ่ะเรามาพูดถึงการกำหนดอัตราแลกเปลี่ยนนิดนึงนะครับดูในกรอบเลยเขาบอกว่านะมาตรฐานการบัญชีเขาบอกว่าอะไรครับให้บันทึกรายการด้วยสกุลเงินที่ใช้ในการดำเนินงานเราเป็นสกุลเงินบาทใช่ไหมสกุลเงินบาทใช่ไหมเราก็ต้องแปลงค่ากลับมาเป็นสกุลเงินบาทนะเพราะเราอยู่ในประเทศไทยนะครับเออนะรับรู้เริ่มแรกบันทึกด้วยสกุลเงินบาทนะครับโดยใช้อัตราแลกเปลี่ยนทันทีณวันที่เกิดรายการก็คือใช้อะไรครับ spot rate นั่นเองถูกไหมครับใช้ spot rate นะครับใช้ spot rate อัตราแลกเปลี่ยนทันทีในการบันทึกบัญชี นะครับก็คือรับรู้ครั้งแรกเนาะอ่ะเราไปดูเงื่อนไขข้างล่างนิดหนึ่งนะครับบอกว่าเราจะแปลงค่ายังไงก็ต้องไปดูมาตรฐานการบัญชีฉบับที่ยี่สิบเอ็ดเนาะอ่ะเขาบอกว่ารับรู้รายการเริ่มแรกครับถ้ารับรู้รายการเริ่มแรกเนี่ยสำหรับรายการที่เป็นตัวเงินเราจะใช้อัตราแลกเปลี่ยนณวันที่เกิดรายการเลยคือ spot rate อืม รายการที่ไม่เป็นตัวเงินที่บันทึกด้วยราคาทุนเดิมก็คือ spot rate รายการที่ไม่เป็นตัวเงินที่บันทึกด้วยมูลค่ายุติธรรมก็คือ spot rate นะครับใช้อัตราตรงนั้นเลยนะถามถามมีคนก็ต้องมีคนถามคำถามอาจารย์คิมแน่นอนว่าอาจารย์คะรายการที่ไม่เป็นตัวเงินที่บันทึกด้วยมูลค่ายุติธรรมเช่นอะไรบ้างนะครับในบางครั้งเนี่ยพวก อสังหาต่างๆเนี่ยนะครับที่เราได้รับมาพวกที่พวกที่ดินอาคารอุปกรณ์พวกนี้บางทีเรามีการตีราคาใหม่ นะเรามีการตีราคาใหม่โดยให้นักประเมินราคามาตีอย่างเงี้ยเขาก็จะถือว่าเป็นรายการที่ไม่เป็นตัวเงินแต่ถูกปรับปรุงด้วยมูลค่ายุติธรรมแล้วนะคือพวกเกี่ยวกับพวก ตัวอย่างเช่นพวกที่ดินนะครับอาคารอุปกรณ์ นะพวก ที เอ สิบหก อ่ะนะครับที่เรามีการตีราคาด้วย เอฟ เอ็ม วี ใช่ไหมคือตอนแรกบันทึกด้วยราคาทุนแต่ตอนหลังไปตีด้วยราคา เอฟ เอ็ม วี อย่างเงี้ย นะครับก็จะเป็นกลุ่มนี้นะที่อาจารย์คิมยกตัวอย่างก็จะเป็นกลุ่มนี้นะครับ อ่าต่อไปครับเราไปดูหัวข้อที่สองนะครับเขาบอกว่าวันที่สิ้นรอบระยะเวลารายงานเออก็คือวันปิดบัญชีวันนี้คือวันปิดบัญชีนะวันปิดบัญชี ถ้าเป็นวันปิดบัญชีเนี่ยเราจะต้องวัดค่าเขาใหม่ยังไงเออวันปิดบัญชีคือวันที่สามสิบเอ็ดธันวาของทุกปีใช่ไหมวันปิดบัญชีเราจะวัดค่ายังไงถ้าเป็นรายการที่เป็นตัวเงินครับพวกเงินสดลูกหนี้เจ้าหนี้นะให้ใช้อัตราปิดนะให้ใช้อัตราปิดณวันที่สามสิบเอ็ดเดือนสิบสองเลยก็คือวันปิดบัญชีโดยสินทรัพย์ให้ใช้อัตราซื้อหนี้สินให้ใช้อัตราขายตรงนี้อาจารย์คิมเคยพูดแล้วนะใน part หนึ่งนะครับสินทรัพย์ให้ใช้อัตราซื้อหนี้สินให้ใช้อัตราขาย นะสินทรัพย์ให้ใช้อัตราซื้อหนี้สินให้ใช้อัตราขาย นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นรายการที่ไม่เป็นตัวเงินที่บันทึกด้วยราคาทุนเดิมพวกเงินลงทุนไงหรือที่บันทึกด้วยราคาทุนเดิมสินค้าคงเหลือที่บันทึกด้วยราคาทุนเดิมเนี่ยให้ใช้อัตราแลกเปลี่ยนณวันที่เกิดรายการก็คือไปใช้ rate วันแรก ใช้ rate ตอนแรกเลยตอนแรกบันทึกไว้ rate อัตราแลกเปลี่ยนสามสิบวันที่ปิดบัญชีก็ต้องใช้สามสิบ นะเด็กๆต้องเข้าใจตรงนี้นะลูกนะเพราะเวลาเราทำงบการเงินเนี่ยเราต้องแปลงค่ามัน อีกหนึ่งทีนะครับต้องแปลงค่ามันอีกหนึ่งทีนะครับดังนั้นต้องเข้าใจก่อนว่าถ้าเป็นรายการที่ไม่เป็นตัวเงินที่บันทึกด้วยราคาทุนเดิมเนี่ยพวกที่ดินอาคารอุปกรณ์นะพวกสินค้าคงเหลือพวกเนี้ยที่จันคิมกล่าวมาตัวอย่างข้างต้นเนี่ยนะครับเราจะใช้อัตราแลกเปลี่ยนวันที่เกิดเหตุการณ์วันแรกเลย นะครับแต่ถ้าเกิดว่า รายการที่ไม่เป็นตัวเงินและบันทึกด้วยมูลค่ายุติธรรมเนี่ยเวลาเราปิดบัญชีเนี่ยนะครับเราจะใช้อัตราแลกเปลี่ยนณวันที่กำหนดมูลค่ายุติธรรม อ่าอย่างเช่นอาคารนะอาคารเนี่ยเราได้มานะครับอาคารเราได้มาวันที่อ่าสมมติอาคารเนี่ยเราได้มาตั้งแต่วันแรกเลยอัตราแลกเปลี่ยนมันสามสิบแต่พอวันที่สามสิบเดือนหกนะสามสิบเดือนหกเนี่ยเรามีการตีราคาใหม่พอเรามีการตีราคาใหม่ปุ๊บเนี่ยอัตราแลกเปลี่ยนมันเป็นสามสิบเอ็ดดังนั้นเด็กๆต้องใช้ตัวสามสิบเอ็ดมาในวันปิดงบนะต้องใช้อัตราแลกเปลี่ยนสามสิบเอ็ดบาทมามาในวันปิดงบนะครับ นะดังนั้นในวันปิดงบเนี่ยค่อนข้างแตกต่างกันแล้วนะเด็กๆโฟกัสดีๆนะลูกนะอีกครั้งนะครับถ้าเป็นรายการที่เป็นตัวเงินเราจะใช้อัตราแลกเปลี่ยนณวันปิดงบเลยแต่ถ้าไม่เป็นตัวเงินเราจะใช้อัตราวันแรกที่คุณบันทึกไว้นะครับแต่ถ้าเป็นรายการที่ไม่เป็นตัวเงินที่บันทึกด้วย เอฟ เอ็ม วี เราจะใช้อัตราต้องบอกว่าอัตราแลกเปลี่ยนณวันวัด เอฟ เอ็ม วี ณวันวัดมูลค่า เอฟ เอ็ม วี นะครับต้องระวังดีๆนะสามประเภทนะครับสองแล้วก็สามวัดไม่เหมือนกันนะวัดไม่เหมือนกันนะครับไปกันต่อนะครับอ่าต่อไปวันที่มีการรับชำระเงินก็อาจจะมีการค้าขายซื้อขายแล้วกันเนาะอาจจะมีการซื้อขายกันแล้วกันนะครับก็ถ้าเกิดเป็นรายการที่เป็นตัวเงินเนี่ยเราจะใช้อัตราแลกเปลี่ยนณวันที่มีการซื้อขายกันเลยเกิดขึ้นนะครับถ้าเป็นรายการที่ไม่เป็นตัวเงินก็ใช้อัตราแลกเปลี่ยนณวันที่มีการรับชำระเงินส่วนรายการที่ไม่เป็นตัวเงินนะครับที่บันทึกด้วยมูลค่ายุติธรรมนะครับก็ไม่มีอัตราแต่จริงๆแล้วเขาก็จะใช้ตัวอัตราที่เป็นตัวอัตราที่มีการซื้อขายกันจริงนะครับที่ใช้ในการบันทึกนะครับ ก็โฟกัสที่สองช่องนี้เอาไว้หลักๆนะครับท่านคิมลบก่อนเรามาดูตรงนี้ keyword ตรงนี้กันต่อนะครับนะเขาบอกว่าในบางครั้งเนี่ยพอเรามีการวัดมูลค่าเกิดขึ้นนะครับพอเรามีการวัดมูลค่าเกิดขึ้นใหม่เนี่ยมันจะเกิดผลต่างนะครับผลต่างเนี่ยนะครับเราจะใช้ชื่อบัญชีว่าผลต่างกำไรหรือขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนนะครับจะใช้ชื่อบัญชีนี้เลยดังนั้นชื่อบัญชีนี้นะครับมันก็อยู่หมวดสี่ก็ได้หมวดห้าก็ได้ขึ้นอยู่กับว่าถ้ามันอยู่ด้านเดบิตมันก็จะเป็นหมวดห้าถ้ามันอยู่ด้านเครดิตมันก็จะเป็นหมวดสี่ก็ขึ้นอยู่กับว่ามันเกิดกำไรหรือขาดทุนในรายการนั้นนะครับเออก็คือเราจะเอาจำนวนเงินที่บันทึกไว้ตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยนะครับไปลบด้วยจำนวนเงินภายหลังเนี่ยถ้ามันแตกต่างกันปุ๊บเนี่ยมันก็จะรับรู้เป็นกำไรหรือขาดทุนเนี่ยอย่างเช่นลูกหนี้อย่างเงี้ยใช่ไหมลูกหนี้ตอนแรกเนี่ยคือสามร้อยใช่ไหมครับพอตอนหลังลูกหนี้วัดมูลค่าใหม่กลายเป็นสี่ร้อยอย่างเงี้ยมันก็เกิดกำไรใช่ไหมเกณฑ์นะครับเกณฑ์กำไรหนึ่งร้อยอย่างเงี้ยเราก็จะบันทึกเข้าบัญชีนี้เลยนะครับเดี๋ยวเด็กๆจะได้เรียนรู้บันทึกบัญชีเต็มๆไม่ต้องเกร็งนะครับเพราะว่าเราต้องดูก่อนว่ารายการนั้นมันใช้รายการอะไรแล้วมันจะวัดค่ายังไงก็ต้องไปดูหลักการมันด้วยนะครับว่ามันเป็นรายการที่เป็นตัวเงินหรือรายการที่ไม่เป็นตัวเงินนะครับอ่ะส่วนสามบรรทัดนี้ยากนิดนึงเนาะมันเป็นรายการ โอ ซี ไอ นะครับเขาบอกว่าในกรณีที่งบการเงินรวมในต่างประเทศนะครับเป็นบริษัทย่อยของกิจการกิจการจะต้องรับรู้ผลต่างของอัตราแลกเปลี่ยนณวันเริ่มต้นแยกต่างหากในงบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จอื่นก็คือ โอ ซี ไอ เป็นหนึ่งในห้าตัวนะครับและเมื่อมีการจำหน่ายเงินลงทุนสุทธิจริงจึงจัดประเภทเป็นส่วนของเจ้าของไปยังกำไรหรือขาดทุนคือการรับรู้ โอ ซี ไอ เป็น profit and loss ซึ่งตรงนี้อาจารย์คิมไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสนะเพราะมันยากเกินสำหรับตัวเรานะครับก็คือ ถ้าเกิดว่าเรามีงบการเงินได้สกุลเงินตราต่างประเทศแล้วมันมีกำไรขาดทุนเนี่ยมันจะถือเป็น โอ ซี ไอ ก่อน มันถือเป็น โอ ซี ไอ ก่อนแล้วถ้าเกิดมันมีการขายเงินลงทุนตรงนั้นจริงๆนะครับเราถึงจะรับรู้เป็นกำไรขาดทุนได้นะครับก็ตามหลักการบัญชีของเราเนาะแต่ตรงนี้ไม่ได้เน้นนะครับไม่เน้นนะเดี๋ยวจะเครียดไปนะครับเอาแค่ข้างบนพอเอาเป็นรายการปกตินะจ๊ะ อืม อ่ะเราจะเริ่มมาบันทึกบัญชีสำหรับรายการที่เป็นเงินตราต่างประเทศนะครับเราจะเริ่มมาบันทึกบัญชีกันนะครับ เราจะมาเรียนรู้กันในกรณีที่หนึ่งคือเจ้าหนี้นะกรณีที่สองคือลูกหนี้และกรณีที่สามคือเงินกู้ยืมหรือเงินให้ยืมนะครับก็จะมีเจ้าหนี้เงินกู้ยืมหรือ เจ้าหนี้เงินกู้ยืมหรือเงินให้ยืมก็ได้นะครับนะตรงนี้ก็จะเป็นรายการทั้งหมดสามประเภทนะครับอาจารย์คิมพูดอีกครั้งหนึ่งนะอาจจะพูดผิดบ้างนะครับ นะถ้าเกิดเรามีการซื้อสินค้าจากต่างประเทศนะครับเรามีการซื้อสินค้าจากต่างประเทศนะครับก็จะมีเจ้าหนี้เงินตราต่างประเทศถ้าเรามีการขายสินค้าเราอาจจะมีลูกหนี้เงินตราต่างประเทศหรือถ้าเกิดเรามีการกู้ยืมเราก็จะมีเจ้าหนี้เงินกู้ยืมแต่ถ้าเกิดเราให้ยืมก็จะมีลูกหนี้เงินให้ยืมนั่นเองก็แล้วแต่นะครับว่ามันขึ้นอยู่กับประเภทไหนเราจะได้เรียนกันทุกๆประเภทนะครับเด็กๆอืม เดี๋ยวอาจารย์คิมจะพาทุกคนไปเรียนรู้ทุกๆประเภทใน part สามแล้วกันเนาะดังนั้นตอนนี้ขอจบ part สองเพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยว part สามจะมาขึ้นตรงนี้กันต่อเลยนะครับ